สวัสดีครับผม มื้อนี้มาพ้อกันอีกแล้วครับ กับชวนชมวิถีเกษตรครับผม มื้อนี้สิมาปลูกชวนชมรากตะขาบเนาะครับเนาะ ที่คลิปก่อนเนาะครับเนาะ เฮามาตัดตูดเขาออกเนาะครับเนาะ แล้วก็มื้อนี้ก็สิครบอาทิตย์พอดีครับนี่ ต้นไม้กำลังกินเลยครับนี่ ถ้าปลูกลงตอนนี้ก็คือสามารถเดินได้เลยครับ เพราะว่าเขาแตกยอดอ่อนแล้วครับนี่ เขาแตกยอดอ่อนแล้ว ถ้าปลูกตอนนี้ก็สามารถหากินได้เลยครับนี่ หลังจากที่เราปลูกลงดินนะประมาณ 3 เดือนนะครับเด้อ เดี๋ยวมาเบิ่งกันใหม่ครับ สิอัปเดตให้เบิ่งครับ เดี๋ยวมาเริ่มปลูกกันเลยครับนี่ ขั้นตอนแรกผมก็ใช้ข้าวสับเด้อครับเด้อ ข้าวสับใหญ่เข้าไปรองก้นเนาะครับเนาะ รองก้น หลังจากนั้นผมก็ใส่ดินปลูกครับ จักกำมือหนึ่งเนาะครับเนาะ กระถางที่ปลูกเป็นกระถาง 8 นิ้วนะครับนี่ กระถางที่ปลูกเป็นกระถาง 8 นิ้ว หลังจากผมใส่ดินกำมือหนึ่งแล้วผมก็สิเอาปุ๋ยครับ ปุ๋ยใส่รองก้นเนาะครับเนาะ ปุ๋ยใส่รองก้น ก็แล้วแต่สิใส่เด้อครับ ใส่หลายใส่น้อยเด้อครับเด้อ แล้วแต่สิใส่ แล้วก็ผมสิใส่ดินเข้าไปอีกครับ ที่ใส่ปุ๋ยรองก้นเพื่อว่าให้รากชวนชม เวลาชวนชมแตกรากเนาะครับเนาะ พอเพิ่นแตกรากออกแล้วอะ เพิ่นก็สิลงไปหากินด้านล่างเนาะครับเนาะ เพิ่นก็สิได้รากที่มันยาวเนาะครับเนาะ สิมันยาวขึ้น นี่ครับ ผมสิใส่ดินประมาณนี้ครับ ต่ำกว่าขอบ ต่ำกว่าปากกระถางอยู่นิดนึงครับ เพื่อว่าผมสิใส่ทรายครับ ใส่ทรายลงไป ผมสิฮองทรายครับนี่ ทรายก่อสร้างเฮานี่แหละครับ ทรายก่อสร้างเฮาปกตินี่แหละครับ หลังจากนั้นผมเดี๋ยวนี่ครับ ต้นไม้ที่เฮาตัดไว้เตรียมไว้นี่ครับ นี่ก็สิมาวางครับ วางแล้วกดลงไปให้ฐานเขานะครับ ให้ฐานเขาอยู่ในทรายนะครับเด้อ เฮาวางทรายเพื่อให้รากที่เขาแทงออกมาทีแรกอะ รากอ่อนเขานะครับเนาะ ให้ออกได้กินอาหารได้ง่ายครับ เพราะว่าทรายเนี่ยเป็นอิหยังที่โป่งนะครับเนาะ นี่ครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็เอาดินกลบรอบเลยครับนี่ ดินกลบรอบเลย แล้วเราก็กดครับ กดแน่นๆ พอประมาณนะครับเด้อ อย่ากดแน่นหลาย ก็พอประมาณ ใส่พร้าวสับหน่อยครับ เพื่อกันความชื้นครับ เวลารดน้ำเนาะครับเนาะ เวลารดน้ำเนาะครับเนาะ ความชื้นก็สิได้อยู่กับต้นไม้เฮาครับนี่ เสร็จแล้วครับ ต้นแรกครับ เสร็จแล้วครับนี่ ก็จะประมาณนี้ครับนี่ เดี๋ยวเบิ่งอีกต้นหนึ่งครับ เริ่มอีกต้นหนึ่งครับผมนี่ ก็เหมือนเดิมครับ ใส่ดินไปประมาณกำมือหนึ่งนี่ครับนี่ ก็ใส่ปุ๋ยรองก้นเนาะครับเนาะ ใส่ปุ๋ยรองก้นไว้ ผมจะรองก้นเป็นชั้นแรกเลยครับ ปุ๋ย เพราะว่าผมต้องการให้รากต้นไม้ผมยาวลงไปกินอยู่ก้นกระถางครับ เพื่อให้รากของเขายาวเนาะครับเนาะ เพื่อให้รากของเขายาว แล้วผมก็จะกลบดินครับ ให้ต่ำกว่าปากกระถางอยู่ประมาณเซนหนึ่งครับนี่ ประมาณเซนหนึ่ง แล้วผมก็สิเอาทรายครับ ทรายก่อสร้างเฮาครับ วางครับ ทรายก่อสร้างวาง นี่ครับ ต้นหนึ่งครับ เป็นต้นไม้สีดำครับ ชวนชมดำ ผมก็จะวางลงไปครับนี่ ครับ เห็นบ่ เพิ่นก็จะเอาทรายปิดตูดไว้หน้อยหนึ่งครับ เพื่อให้รากเขาเดินง่ายเนาะครับเนาะ รากเพิ่นเดินง่าย อันนี้ต้องบอกนะครับ เป็นแนวทางของผมเองนะครับเด้อ บ่มีผิดบ่มีถูกการปลูกต้นไม้นะครับเด้อ บ่มีผิดมีถูกครับ หลังจากนั้นผมก็ใส่ดินกลบลงไปเลยครับ ดินนี่ดินผสมเองนะครับเด้อ ดินผสมเอง เดี๋ยวมื้อหลังผมสิมาเฮ็ดดินสูตรผสมของผมให้เบิ่งครับว่าเป็นแบบใด ว่ามีหยังแหน่เนาะครับเนาะ กดพอตึงๆ มือครับ กะแน่น อย่าแน่นหลาย พอตึงมือ กับสิพร้าวสับเล็กโรยครับ นี่ครับ หลังจากที่เสร็จแล้ว เฮาก็สิเอาไปออกแดดได้เลยครับ แล้วรดน้ำ อีกประมาณ 3 เดือนครับ รากเขาจะขึ้นครับ เดี๋ยวก็ค่อยมาคัดแยกรากอีกทีหนึ่งครับ เดี๋ยวผมเฮ็ดคลิปให้เบิ่งอีกทีหนึ่งครับ กะมื้อนี้กะสวัสดีครับ ฝากติดตาม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อ สวัสดีครับผม